โอเคครับทุกคนนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Roblox อีโมจิ0111 Love 0111นะครับทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวในวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่เนี่ยก็จะมาแสดงหนังกันอีกแล้วนะครับเรื่องที่6แล้วนะครับเรื่อง ความรักแห่งความเมตตานะครับทุกคนนะครับ ถามว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับพระแน่นอน เอาเมตตา อ๋อเกี่ยวกับ มารยาทอย่างหนึ่งนะครับทุกคนนะครับ เวลาเจอพระอะไรประมาณนั้นนะครับ สำรวมหน่อยไงนะครับไป เป็นดูตัวละครกันเลย และกับผมจะแนะนำนะครับว่าใครเป็นใครเนาะ นะครับ คนแรกนะครับ รู้กันแล้วใช่ไหมว่าน้ำชานี่ควรเป็นไร น้ำชานะครับผมเป็นหมอซีเนาะ นะครับทุกคนนะครับ คนที่สอง เดี๋ยว คนที่สองวิตาเลบลี่นะครับควรเป็นพระนะครับผมที่บวชแล้วนะครับ ที่สาม น้ำชาทีวี01ฉัน รับบทเป็น เจ้าโอวาท ฉันบันนี่ชาแนลขอรับบทเป็น ลูกศิษย์ พระ ฉัน ฟูจิซัน ขอรับเป็น คนรับใช้ของพระ พูดผิด <laughs> ขอรับเป็นคนรับใช้ของเจ้าโอวาท สารปาติกทีวี ขอรับบทเป็นคนรับใช้ของเจ้าโอวาทคนที่สอง สารน้ำ2123ขอรับบทเป็นลูกศิษย์สามเณร และก็ฉันขอรับบทเป็นนางเอกของเรื่องนี้ โอเคนะครับผมตัวละครของเรื่องนี้เนาะก็มีแค่นี้นะครับผมก็ไปดูสถานที่ในการถ่ายทำกันเลย นี่แหละนะครับ นี่แหละนะก็คือสถานที่ถ่ายทำนะครับ <laughs> นะสถานที่ถ่ายทำของหนังของกับผมเองเนี่ยนะครับ ไปดูเนื้อเรื่องในคลิปนี้กันเลยครับทุกคนไป เอ้ยนี่ฉันรอนานแล้วนะ เมื่อไหร่ทุกคนจะมากันเนี่ย นี่เจ้าโอวาทอะว่าไง เมื่อไหร่ทุกคนจะมากันน่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ อ๋อ งั้นเหรอ แล้วเดี๋ยวฉันขอโทรหาเพื่อนทุกคนก่อนนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตเอ้ยให้โทรมาเนี่ยคราวเนี้ยอ๋อ ลูกศิษย์ของเจ้าโอวาทนี่ รับแป๊บฮัลโหล ฮัลโหล เมื่อไหร่จะมาวัด เดี๋ยวไปแป๊บหนึ่งโอเคโอเค รีบมาล่ะ รออยู่เนี่ย โอเค โอเค ในที่สุดก็ถึงแล้ว แล้วเพื่อนคนอื่นล่ะ แล้วเพื่อนคนอื่นล่ะ อ๋อ ฉันลืมชวนน่ะนะ ขอโทรหาแป๊บ โมตัสสะภะคะวะโต เฮ้ย ใครโทรมาละคราวเนี้ย วิตาเลิฟลี่เหรอ รับแป๊บ ฮัลโหล ไลน์เยอะจัง ไลน์เยอะจัง เดี๋ยว โอเคครับ มาตายใหม่เลย เอ้ย เมื่อไหร่ เอาจะมา เดี๋ยวก่อนสิ รอแป๊บหนึ่ง กำลังโทรหาอยู่เนี่ย นะโมตัสสะภะคะวะโต เอ๊ะ ใครโทรมาละคราวเนี้ย อ๋อ วิตาเลิฟลี่เหรอ รับแป๊บ ฮัลโหล ฮัลโหล เมื่อไหร่เธอจะมาเนี่ย เดี๋ยวไป รอแป๊บหนึ่ง โอเค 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 ในที่สุดก็ถึงสักที วู้ นั่นไง เริ่มมากันแล้ว นั่นไง เริ่มมากันแล้ว เห็นไหม น่ะ เห็นไหม บอกแล้ว มากันแล้ว ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่วัด ฉันขอแนะนำตัวนะ ฉันน้ำชา1102ฉันเป็นเจ้าอาวาสของวัดแห่งนี้ ฉันฟูจิซัน รับบทเป็นคนรับใช้ของเจ้าอาวาส ฉันวิตาเลฟลี่ พูดเร็วเกิน วิตาเลฟลี่เอาไหม โอเคโอเค ฉันวิตาเลฟลี่ ก็รับบทเป็น ลูกศิษย์สามเณร ใครๆก็รู้จักฉัน เพราะฉัน เคยแสดงหนังเรื่องรักหมดใจยายน้ำชา ฉันน้ำชาทีวี01ฉันรับบทเป็นนางเอกของเรื่องนี้ และก็เหมือนกัน ฉันปาติกชาแนลเอ็นหลายคนก็รู้จักฉัน ฉันอ๋อยยืนด้านนอกนะ มันบังอ่ะ เอ้ย เดี๋ยว ลดลงหน่อย เอ้ย เดี๋ยวดิ ฉันก็ขอลดหน่อยละกันนะ
เดี๋ยวไปกินข้าวไป
โอเค เฮ้ย บันนี่ ทุกคน บันนี่เป็นไรอ่ะ เอาเฮ้ย บันนี่ ฉัน ไม่เป็นไรมากหรอก ฉันก็แค่ สะดุดล้มแค่นั้นเองอ่ะ เธอไม่เป็นไรนะมา อุ้ยเธอไม่เป็นไรนะ บัน เธอไม่เป็นไรนะบันนี่ชาแนล อ๋อไม่เป็นไรหรอกฉันก็แค่สะดุดล้มแค่นั้นเองอะ เดี๋ยวฉันช่วยยกเธอนะ โอเคโอเค นี่ไงได้แล้ว ขอบใจเธอนะ น้ำชา1102อ๋อไม่เป็นไรหรอก คนอย่างเจ้าอูว่าเหรอใจลูกน้องของเจ้าอูว่าเป็นไรอ่ะ นะครับผมก็เรื่องราวจะเป็นประมาณนี้นะครับผมทุกคนนะครับ โอเค ขอจบคลิปกันไปเพียงเท่านี้ครับผม เรื่องใหม่ หนังใหม่เรื่อง ความรักแห่งความเมตตานะครับทุกคน ฉบับเต็ม นะครับฉบับตัดต่อนี้เดี๋ยวกับผมค่อยตัดต่ออีกทีหนึ่งนะครับ โอเค นะเป็นไหมครับขอจบ การแสดงหนังเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมบ๊ายบาย อ๋อลืมบอกไป หนังเรื่องต่อไป คือเรื่อง ไปโรงเรียนวันแรกเจอเพื่อนมากมายนะครับทุกคนนะครับ โอเค นะบ๊ายบายครับ